มื้อนี้นะคะก็ได้รับสายด่วนวงในมาจากข้างในอีหลีนะคะมาแบบด่วนๆนะคะเพิ่นบอกว่างวดเมื่อกี้นี่ได้เก้าศูนย์สามตรงๆเลยว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ลองมาติดตามเนาะว่าจะเข้าบ่หรือว่าจังไหนเนาะค่ะเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์สองไลค์คนละแชร์สองแชร์ในเด้อค่ะ เพื่อ อ่าแจ้งเตือนการมองเห็นนะคะลงคลิปไปบางคนกับแม่แม่ เอฟ ซี ว่าไม่เห็นเลยว่าซั่นค่ะ อืม ภาพชัดเสียงชัดอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ นะ วันนี้เจ๊บุญก็จะพาไปตามเลขลับเลขลับวงในเพิ่นบอกว่าอันนี้ของแท้แน่นอนว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม ของแท้แน่นอน เพิ่นโทรมาใหม่ๆหมาดๆนี่แหละค่ะเพิ่นบอกว่าเอาไปแบ่งปันนะลูกเอ้ยว่าซั่น งวดเมื่อกี้นี่แม่ก็ได้เก้าศูนย์สามแต่ว่ามันซื้อไม่ได้ มันอั้นว่าซั่น แต่ว่า เอฟ ซี บาง เอฟ ซี บาง อ่าบางหม่องก็บอกว่าเก้าศูนย์สามบ่อั้นได้แอด แต่ว่าทางทางบ้านแอดอั้นค่ะอั้นศูนย์สามอั้นเก้าศูนย์สามอั้นตั้งแต่เก้า เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าเลยค่ะรวดเลยนะคะงวดเมื่อกี้นี่เด้ แต่งวดนี้เป็นไปได้บ่ว่าจะเป็นตาอั้นบ่เก้าศูนย์ห้าท่านผู้ชม เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอเขียนไว้ก่อนเนาะเพื่อในบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวด้วยค่ะท่านผู้ชม เราก็รอติดตามงวดนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ บน ภาพชัดเสียงชัดอยู่เนาะค่ะทางเพจก็ชัดอยู่เนาะ ทาง YouTube ก็ก็ชัดนะคะ ปึ๊บไปไหนมาจริงเนาะ ในส่วนครีมเนาะค่ะถามมันเข้ามาหลายว่าใจบุญทำไมหน้าสวยหน้าใสหน้านั่นจังเลยนะคะใส่ครีมเจ้าของค่ะ ตอนนี้ ก็จะมีกาแฟมาด้วยค่ะท่านผู้ชม กาแฟ อ่าพวกความดันเบาหวานก็กินได้ค่ะ บำรุงสายตา ค่ะ ตอนนี้กำลังกินอยู่แล้วก็พวกอ่าไขมันนะสิค่ะเนี่ยรีดไขมันหน้าท้องก็จะบุญกันเยอะตอนนี้กำลังเทสอยู่ค่ะอ้วนอ้วนขึ้นหลายค่ะ จะเอาลงให้มันเหลือห้าสิบค่ะท่านผู้ชม ภาพชัดเสียงชัดปะเนาะทักทายกันไหมชัดดีอ๋อคุณพี่ประทิปชัดดีนะคะชัดอยู่เนาะ เอาบัดนี้เดี๋ยวบอกเลขรับสายด่วนวงในเนาะโทรมาใหม่ๆหมาดๆเนาะค่ะเลขอ่ามันจะมีเลขรับสายด่วนวงจากข้างในเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าข้างใน ข้างในก็คือข้างในบ่แม่นในกองเด้ค่ะเด็ดกว่านั้นอีกค่ะท่านผู้ชม สุดกว่าในกองอีกค่ะ อันนี้คือในกองนี่นี่ นี่ อันนี้คือเลขในกองนะ อันนี้คือตอนที่เดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี ชัดครับเดี๋ยวแม่ เอฟ ซี จะจะงงนะว่าเอียงอันนึงเลขลับสายด่วนวงในอันนึงเลขลับกองนี่สินะคะ อันนี้คือเลขลับกองฉลากแต่ว่าเลขพิเศษเนี่ยค่ะฟันเม็ดเดียวมาตรง ว่าจะมาตรงกันบ่น่าจับตาเลยได้ตรงนี้ น่าจับตามอง อ่ะ ที่นี่เฮามาบอกตัวนี้เนาะ อ่ะเลขลับจากกองค่ะเตรียมสมุดปากกาค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เตรียมสมุดปากกาเตรียมจดค่ะเตรียมจดเด้อไม่ชัดค่ะ อืม แล้วแต่สัญญาณภาพเนาะแม่เนาะ บางมองก็ชัดบางมองก็บ่ชัดเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทางเพจนะคะที่เข้ามาดูเยอะมาก ค่ะ อ่ะเตรียมแคปหน้าจอค่ะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามค่ะ แคปหน้าจอค่ะ บนนะคะให้เก้าศูนย์สองเม็ดเดียวล่างเก้าแปดค่ะท่านผู้ชมเลขลับสายด่วนวงในมาจากข้างในจริงๆค่ะเพิ่นว่าการันตีไปเลยของแท้แน่นอนเพิ่นว่า เนาะ แคปหน้าจอไว้แต่ว่าสังเกตเบิ่งนะคะน้องเจบุญสวยพูดจาเป็นอ๋อสวยบ่ค่ะ จากสุราษฎร์สุราษฎร์ฝนตกไหมคะ ทางสุราษฎร์ฝนตกไหมคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงนี้น่าจะเป็นหน้าฝนทางสุราษฎร์เนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอมาแบบด่วนๆค่ะสายด่วนวงในของแท้ฟันบนเก้าศูนย์สองล่างเก้าแปดเขาเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าเลขลับจากข้างในกล่องมาตรงกันได้ค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ นี่อันนี้คือเลขลับมาจากข้างในกล่องเอาทางปิดนั่นไป นี่ค่ะ นี่ เลขลับจากในกองฉลากนี่งวดนี่ เลขชุดพิเศษเบิ่งเนาะค่ะว่ามาตรงกันบ่ของของของเพิ่นมันเป็นเก้าศูนย์สองบ่อันนี้มันเป็นเก้าสองศูนย์บ่ นี่สังเกตเบิ่งนะคะท่านผู้ชมงวดเมื่อกี้ก็ให้เก้าศูนย์อ่าให้ให้เก้าให้ศูนย์เก้าสามมันถือโตดค่ะแต่ว่าเลขลับจากข้างในถือตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม รอติดตามงวดนี้ห้ามพลาดนะเดี๋ยวทางเพจก่อน ทางเพจแคปจอค่ะแคปจอค่ะ อันนี้เบิ้งสังเกตเบิ้งดีๆว่าตัวใดมาตรงกันเฮาจัดจัดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม จับหาลอตเตอรี่เลยเด้อ นี่ นี่แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ วันนี้สวยมากค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ สวยป่ะค่ะแม่ อยากสวยมาสมาสั่งครีมน้ำหนูไปใส่เด้อ จะได้หน้าขาวหน้าใสไร้ฝ้าไร้สิวค่ะ อีหลีค่ะสำนักใดก็ให้แมนแมน ขอให้มาเก้าศูนย์สองค่ะ ขอบคุณครับสำหรับนี้ เมืองพลชัดเจนโอ้จาก เอฟ ซี จากเมืองพลชัดเจนใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปเรามาแคปหน้าจออันนี้นะคะ นี่ พระเอกสายด่วนสายด่วนสายด่วนค่ะแคปเจอร์ค่ะ ตัวนี้น่าติดตามมากๆนะคะเพิ่นบอกว่าสิค่ะเพิ่นบอกว่าสามตัวไม่ต้องเน้นนะคะ แต่บางครั้งมันก็มาได้แต่ให้เน้นที่ สองตัว ค่ะเน้นที่สองตัวล่าง ล่างคือล่างนะคะบนคือบนนะคะ นี่ ทางเพจค่ะ ทางเพจแคปจอค่ะอันนี้สายด่วนจากข้างในค่ะ อ่ะทาง YouTube แคปค่ะ ชัดจริงเนาะเรื่องนี้ดังค่ะค่ะตอนนี้ดัง ตอนนี้เข้ามาวิเคราะห์ซอยกันว่าเหลืออย่างที่ยังบ่ออก ตอนนี้ที่มันออกไปแล้วเนาะ อาชัดบ่ค่ะ ตอนนี้ที่มันออกไปแล้วมันจะเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวใดยังบอกเก้าศูนย์นี่ยังบ่ค่ะ วันนี้เลขวิ่งอ่าพี่แดนใต้นะคะ เพิ่นเนี่ยวิ่งบนกับศูนย์เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเขาหาตัวมาใส่มันจะมาตัวนี้บ่อาจจะเป็นได้บ่ อาจจะเป็นได้ไหมคะ ถามว่าหนูเนี่ย หนูไปเบิ่งลอตเตอรี่ไม่มีเลยค่ะตัวนี้แต่ตัวนี้ก็เริ่มจะไม่มีแล้วแต่ว่าก็ได้มาแล้วค่ะนี่นี่ ได้มาแล้วค่ะ เอา เอฟ ซี อยากเบิ่งอันใดค่ะคอมเมนต์ขึ้นมาได้เนาะค่ะ คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย อยากได้สำนักไหนนะคะแล้วก็ พี่ เอฟ ซี ใจดีก็สำคัญค่ะ พี่ เอฟ ซี ใจดี มันอันหมดแล้วค่ะอันอันแล้วบอกค่ะพี่แถวนั้นอันอีหลีบอกเลขปึ้งอันนี้ สูสองศูนย์เก้าน่าจะมาเนาะพี่เนาะวินเอาเนาะ วินเอาในอ่าในสามหางในหกนี่เนาะวินเป็นหกประตูพี่ เอฟ ซี ใจดีก็สำคัญนะคะ แล้วก็จะเป็นพี่แดนใต้จะเป็นพระเอกของงานของเรา เนาะ แล้วก็แม่อ่าแม่เซียนสารคามที่เพิ่นให้เลขสูตรมาเนาะค่ะแล้วก็ปู่สารคามนี่ก็สุดยอดค่ะ อ่าผีคู่จันทรมาห้องบอกมือเลขออกเนาะว่าเหยียบไว้แล้วเหยียบไว้แล้วเมื่อกี้นี่สามเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์ถูกโตดค่ะ ขอเลขเล่า วันนี้หน่อยเลขลาววันนี้เหรอคะเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วง ช่วงบ่ายสามเนาะค่ะเดี๋ยวโทรมาถามเอาทางคล้องผ้ารวยหรือว่าทางใจบุญ แดนใต้พี่แดนใต้ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูตามให้เนาะ เต็มหมดแล้วค่ะ เอฟโอ้ยเนาะ เลขทุกมือนี่ซื้อยากนะคะเนาะ ศูนย์เก้าสองก็สวยครับว่าซั่นแม่นแม่นพี่ ตัวใดที่มาอั้นเราก็บ่ซื้อเราก็วินซับเอาเนาะว่ามันจะซื้อได้บ่เนาะ เนาะค่ะ เอามีหยังถามอีกบ่ค่ะ เข้ากลุ่มไลน์ตัวไหนคะ อ่า เข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะ เดี๋ยวโทรโทรนะคะ ศูนย์แปดแปด สามหนึ่งศูนย์ เก้าสี่สองสาม โทรถามได้ค่ะ เสียเขาไลน์ของไผไลน์กลุ่มของไผมันมีหลายค่ะ จะเป็นกลุ่มฟรี กลุ่มฟรีก็มีให้ค่ะ เป็นนอยลาวเนาะค่ะ นอยลาวนอยลาวก็คือกลุ่มฟรีค่ะ ทางของเจปุนมันจะเป็นกลุ่มฟรีเฮ็ดมาตลอดก็คือสี่กลุ่มนะคะ ในส่วนกลุ่มของเสี่ยใหญ่ก็มีเนาะค่ะท่านผู้ชม หนูบ่รู้ว่า อ่า แม่แม่น่ะจะเข้ากลุ่มใดเนาะค่ะ โทรมาถามเนาะค่ะว่าสนใจอยากเข้ากลุ่ม โทรมาได้นะคะ แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ ตามเบอร์เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะเอาครีมกับกาแฟนะคะ ก็โทรถามได้เนาะค่ะ ตอนนี้มื้อนี้ใจบุญพารวยเทสครีมค่ะท่านผู้ชม นานแล้วนะ ตอนนี้อนุญาตให้ใส่แล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรถามแล้วนะคะ เดี๋ยวโชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ แคปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปตามที่ปู่ลึกลับมากๆลงมาจากภูเขาควาย งวดเมื่อกี้เนี่ยก็ให้เก้าเก้าเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม อ่าดูว่าหนูจะมาไล่สดให้แม่แม่เบิ่งดีกว่า มันจังจะเร็วเนาะ หวยลาวเจ็ดห้าห้าจัดเลยครับแม่นบ่พี่ ถ้าคนไหนมีหวยลาวหวยฮานอยเนาะค่ะเอามาแบ่งปันกันนำเนาะค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียงหน้าผ้าจากเนาะค่ะ เวลาก็ได้แล้วเสียงลูกก็ให้ อ่าคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม สนใจแอดไลน์สนใจอยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวโทรมาที่ ศูนย์แปดแปด สามหนึ่งศูนย์ เก้าสี่สองสาม นะคะ เจ้านี่เขาดีบ่ เจ้านี่เขาดีบ่จ้าเพิ่งติดตาม เจ้านี่เนาะค่ะ ตามที่ใจบุญใจบุญเวลาจะเอามาทำคลิปต้องสังเกตก่อนสองงวดนะคะ ก็จะมาบอกแม่แม่ฟังเพิ่นเขามาแล้วสองงวดติดค่ะ เลขลับจากข้างในเนาะค่ะ ในอีหลีค่ะ จากข้างในในอีหลีเด้ เลขลับวงในอะนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอให้แม่แม่ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนาให้เฮงปังๆเนาะค่ะซื้อตัวใดก็ขอให้ถืออย่างให้อันได้แม่เด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ